สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาไปสับยอดไม้ค่ะสับหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หน่อไม้ออกตามฤดูกาลแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะเฮามาไปสับกันเลยค่ะพี่น้องไปเลยค่ะ อืม กอของอันเจ้าของเองค่ะกอของยายบรรเองแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีบ่เพราะว่าช่วงหนึ่งก็สับไปหลายแล้วเนาะมื้อนี้สิมีบ่ค่ะไปเบิ่งกัน ไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง ไปถนอมอาหารเนาะ มีบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ โอ้นั่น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 มีอยู่มีอยู่โอ้มืดจังเลยมืดมืดบ่พี่น้องมืดบ่ค่ะ มืดเนาะโอ้ จังใดเอาคือมืดแท้บัด มืดมืดมืดโอ้ บ่เห็นหุงหยังเลยบัดนี้เอาพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ เห็นบ่นี่โอ้นี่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 เห็นอ้าวคือมีหนอเดียวเนาะบัดนี้ บ่ทันเกิดเนาะเพราะว่าช่วงนั้นยายบรรสับไปหลายแล้ว สิบกว่ายอดสิบห้ายอดบัดนี้ เบิดแล้วเหลือหนอเดียวนี่พี่น้องเอ้ยนี่หนอเดียวประมาณอีกสิมีอีกบ่โอ้หนอใหญ่คักพี่น้องคะ นี่นี่เงาบักใหญ่เลย เงาบักใหญ่เลย พ่วนปืดที่โต สมบูรณ์คักเลย เออเงาบักใหญ่ เออ อืม อืม โอ้ อืม โอ้ เสียมบ่เข่าหรือว่า หยังให้คนบ่แห้งเนาะนี่เนาะ เสียมบ่เข่าบ่ <laughs> โอ้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ <laughs> เสียมบ่เข่าโอ้มืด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  อืม หาอยู่หากินกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา ลำบากกะลำบาก นี่กอไผ่ เห็นบ่อยากไม่ให้เห็นนอนนี่นอน นี่ นี่ไหมเห็นไหม นี่หนอบักใหญ่เลยนะคะเนี่ย อืม เดี๋ยวยายบรรสิสับก่อนเนาะพี่น้อง ได้แล้วค่ะได้แล้ว ปื๊ดใหญ่ค่ะคือค่ะ โอ้คุ้มคุ้มอยู่ ได้ยอดใหญ่ค่ะ <laughs> ไปค่ะพี่น้องไปหาอีกสิมีอีกบ่ โอ้ มืดโอ้ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ ได้สามอัน สามหน่อ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ค่ะมื้อนี้ ได้สามหน่ออยู่ นี่ ขอบคุณทุกการรับชม ขั้นตอนต่อไป กลับไป ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองค่ะ ถนอมอาหารไว้กินโดนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันมีหน่อไม้เรื่อยๆ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยสาธุ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ